ปล่อยลงอย่างนี้ อะไรอันนี้ของมึง เอาไปจุลงใส่มือเด็กน้อยเลย เด็กน้อยยังบ่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่เด็กแล้วนะ น้องเขาก็เป็นสาวแล้วนะ มันไม่ได้เหมือนเด็กกับคนแก่นะ อันนี้มึงไปถือบ้านจุลงสิ มึงต้องวางอย่างนี้ เออ นะ โธ่ นะ สอนพระอีกนะ ก็สอนตัว เคยบวชมาคือกัน เออ นะ เออ วินัยก็ฮู้อยู่นี่ล่ะนะ อาจสิลืมหมดแล้ว เนี่ย มึงน่ะทำอะไรน่ะ มันก็ผิดวินัยหมดนะ ตั้งแต่ไปดูมหรสพแล้ว ไปดูนี่แล้ว นะ ไปดูมหรสพไม่ได้นะครับ พระน่ะดูมหรสพไม่ได้นะครับนะ ดูเรื่องรำเรื่องอะไรน่ะ ครื้นเครง ดีดสีตีเป่าไม่ได้นะครับ ร้องเพลงก็ไม่ได้นะครับนะ เออ ตั้งแต่มึงไปนั่งดูแล้ว อู้ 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 กูอยากจะนะ โยมก็สิอยากสลัดจีวรนะ ตึกตึกตักตัก แล้วมันถืกใจคักนะจะนอดอก เอ้ย กะสิมือกะสิอยู่นี่ โอ้ย มึงนี่นะ กูอยากจะบอกมึงเหลือเกิน พระไปดูมหรสพเนี่ยอาบัตินะครับ เณรไปดูมหรสพก็ผิดศีลนะครับนะ เออ แต่แค่มาปลงอาบัติได้ก็แค่นั้น แต่มันไม่สมควรนะครับนะ เออ นะครับนะ นั่นแหละ โธ่ นะ ถึงจังหวะเต้ยสิบ่จังซี่บ่ เออ เด้อบัดนี้แม่ผมเอ้ย เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ สิบ่ลุกขึ้นปัก ปัก ปักอยู่ว่า ได้ใจแอว นั่งอยู่เก้าอี้ก็สิบ่แอวก็สิบ่ปัก ปัก ปักอยู่ว่า เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ นั่งอยู่เก้าอี้ก็สิ ตึ๊บ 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 หลงสาว หลงสาว เด้าเก้าอี้ดับดับอยู่ โธ่ แล้วมึงนี่นะ มึงไปอยู่ในวัดโน่น รายล้อมด้วยพญานาคมันไป โอ้ นะ มึงนะ เขาตั้งใจที่จะไปเต้น เขาตั้งใจที่จะไปสนุกสนาน มึงดันไปนั่งโจโลอยู่น่ะ ไปนั่งเบิ่งอะ ไอ้คนที่เต้นที่กำลังเป๊กอยู่หันมาเจอก็เต้นเขินๆ อายๆ แล้วนะครับนะ เออ มึงเป็นบ้าที่ โอ้โห กูละเงิดมึงนะ บักพระนะ กลับไปเข้าถ้ำ ไปอยู่ในถ้ำนะ ไปตั้งแล้วก็ไปนั่งไอ้ดวงธรรมของมึงอะนะ ไปนั่งดวงธรรมของมึงระยิบระยับ ก็เอากล้องไปถ่ายแล้วก็นั่งพูดเลยนะ สวัสดีญาติโยม อาตมาตอนนี้นะ อาตมาก็จะแบบว่า อาตมามาบอกเรื่องดวงธรรมมึงเนี่ยไปนะ เออ แล้วก็เปิดไฟใส่กับแสงยิบยับ ยิบยับ ยิบยับของมึงอะไป มึงไปอยู่ในโลกส่วนตัวของมึง มึงอย่ามาวุ่นวายกับคนอื่น